สวัสดีค่ะ หลังจากที่อาจารย์หายไปหลายวันนะคะ เพราะว่าเส้นเสียงอักเสบ มาวันนี้รู้สึกดีขึ้นแล้วค่ะ จากที่พบหมอยานะคะ ก็เลยวันนี้ว่าจะร้องเพลงเศร้าๆอีกเพลงหนึ่งให้ฟังอีกแล้ว ชื่อเพลงมุมเหงาสาวอกหัก ลองฟังกันดูนะคะ มุมเงาเงาของสาวอกหัก ในห้องพักสีมนซึมเศร้า หมอนเปื้อนน้ำตา ไว้กอดเวลาที่คิดฮอดเขา หนังสือสาลาคนเศร้า ไว้อ่านยามเหงาเตือนใจเจ้าของ เปิดภาพเก่าหาเขาวันวาน อัลบั้มแห่งความช้ำมอง พักใจลี้หลบในมุมสงบยามเขาเข้าครอง ปิดไฟทุกดวงในห้อง กอดเขานั่งมองมุมห้องร้องไห้ เป็นมุมมนของคนเหงาเหงา ในห้องเช่ากลางกรุงเมืองไกล จากบ้านเมืองมา โดนคนแปลกหน้ารังแกหัวใจ จักสิหันหน้าหาไผนั่งน้ำตาไหล คึดฮอดบ้านเฮา มุมเงาเงาของสาวอกหัก ในห้องพักที่บ่มีเขา ฟังเพลงซึ้งซึ้งก็แฮ่งคิดถึงเขาหลายกว่าเก่า มุมงามเมื่อยามมีเขา กลายเป็นมุมเหงา ยามเขาบ่มา ชื่อเพลงมุมเหงาสาวอกหัก มอบให้กับสาวๆคนไหนที่กำลังรู้สึกเหงาๆเนาะ ขอบคุณค่ะ และสำหรับใครที่อยากฟังเพลงสาวเมืองเลยเนาะเดี๋ยวคืนนี้จัดให้เลยนะคะ อีกสักพักเนาะ